สวัสดีครับพี่น้อง เบิ่งกล้องนะพุ่นนะ
พอก่อนพี่น้องจ้ะ
กินข้าว หลังจากลงมาจากภูทับเบิกแล้วพี่น้อง มาฮอดไร่เลยแต่ว่าจอดกินอยู่ ทางเข้า กับข้าวกล่อง ผัดกะเพรา
ดีค่ะ มาจากพี่น้อง
กินนำกัน
กินพอหายหิว
แกว่าสิกินแต่อยู่เทิงพู้นน่ะบ่ทันอยากเนาะแต่เช้าโพด ไปขี่รถมามากินอยู่พี้เลย โอ้ไข่ดาว จั่งใดน้อ
ผัดปลาร้า ข้าวกล้องเขาเจ้าแจก หลายแท้เนาะกิน กินปลาแหลก สับปลาร้าเราคั่วใส่ไข่พี่น้อง คั่วใส่ไข่ ใส่บกกูด ไม่ยังก็ใส่ลงไป เป็นตะไปอยู่พี่น้องจ้ะ แต่ว่าคันผู้ใดว่าตีว่าห้องพักแพงก็ แพงอีหลีล่ะ พันเจ็ด สองพัน ยิ่งเดือนหน้าแฮ่งสิแพง
เอาคนไปหลายบ่
แล้วก็อืม แล้วหยังสิว่าหยังก็ เป็นผัก กะหล่ำสามถุงห้าสิบก็บ่แพง
มากินอยู่ดากรถ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศใหม่
แม้แต่ลมก็ยังพัดยากเนาะ ลงมามื้อเช้านี่ก็ เย็นๆแหน่ก็บ่ถือว่าหนาวแรง แล้วก็ ถ้าอยากเบิ่งหมอกลงคักๆต้องไปหน้าฝน เมษาพฤษภาล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ ช่วงนี้ไปหาปีใหม่ก็ไปสัมผัสความหนาวแล้วว่ะ
หมอกอาจสิบ่หลายแต่อาจสิหนาว
เต็มเบิดเมื่อคืนน่ะ มองกัน ที่ยายหนิงพักอ่ะ อิงฟ้ารีสอร์ท ซื้อครัวเพิ่นก็ยังก็ แตะหมอก
อืม
ซื้อรีสอร์ทก็อิงฟ้า เฮ็ดดีดีพี่น้อง เป็นโดมได้มองยายหนิงอยู่ มองอาบน้ำน้ำอุ่น เพิ่นมีถังแก๊ส บ่ได้ใช้ไฟเนาะ
ให้มันมาให้จั่งซี้นี่สิคืออร่อย
บ่แพงคือกันเพราะว่ามันบ่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะบ้านเรา
บ่สมมุติว่าเฮ็ดส่ำส่ำนี้นะ เฮ็ดส่ำนี้อยู่แถวบ้านเรา ตู้เย็นบ่มี มีพัดลมอันเดียว ไฟก็มีหลอดเดียว
ราคาก็สองร้อยข้างขึ้นก็สามร้อยห้าสิบคือเก่า มันเป็นเขตเป็นเขตเป็นเขตไป อันนี้ถ้า ว่ามันช่วงนี้ก็อาจจะบ่แพง หรือว่ายิ่งสูงยิ่งแพง หม่องยายหนิงพักก็ ขึ้นไปอีกหนึ่งกิโลค่อยสุด ไปเติมน้ำมันแล้วก็ เอากล้วยไปฝาก พี่ๆน้องๆทั้งหัวปีพี่น้องจ้ะ แล้วก็จะได้เดินทางเขาระยอง ยังยังขายของมืออื่น กบมึงสีกับเฮ็ดงาน มากับเปิดหูเปิดตาร้องเมือง อืมมันไม่เคยกินไปมาเนี่ย
หึ บ่กินเหรอ
กินแต่กับปลาแดกตักเอาละ
ลูกชิ้นนี่
กินมันเบิดหัวหนึ่งพี่น้อง มันเลยเป็นบ่หิวเท่าใด แต่ว่าอันนี้นี่แซ่บ มันเค็ม บรรยากาศอยู่ในไฮ่ ฟังลงไปนี่ละมีแต่ปลาข้าวโพดปลาอ้อย วัดบางครั้งยังหนึ่งผ่านมาเลยล่ะ ลงไปนี่ก็จะเป็น บ้านพักนาย ผมบางทีก็สิมาอยู่เพียละอนาคต เบาไว้จากน้ำใด
โดน
โดน
นี่อาจจะบ่โดนนะเนี่ย
แล้วแต่สถานการณ์ คือสิย้ายกลับบ้านเลย แล้วแต่ อนาคตไม่แน่ไม่นอนพี่น้องจ้า คือคนเฮานี่แหละ เขาเนี่ยก็กินเพื่อกันบ่ได้ ไปกินไผก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องผู้เจ้าบ่ได้กินได้พี่น้องจ้า
อื้อหือ ซึ่งว่าเสียงหยังเสียงกบใจใหม่
อยู่ร้านข้างล่างคุณจึง
งาน
อืมมีแต่พวกกะเพราหมู ชอบกินปลาร้า ปีใหม่ก็เดินทางกลับบ้าน ไปหากินเขาแม่ หนูเบิ่งอยู่ข้างทางแล้วในตลาดก็แวะแล้วพี่น้องยังมีเขียนเนี่ย บ่มี ไปบ้านก็มีพอได้กินแล้ว ก็หยำอย่างคือเสียงกรุบกรุบกับกับนะครับ
หืม นำลูกชิ้น
ไก่ย่างวิเชียร ซื้อไปเครื่องตัว <coughs> สิว่าบ่แซ่บ หรือว่าบ่หิว ก็เลยสิเอามาให้น้องตัง เอานี่ไปห้องให้เจ้า
อืม
นี่ให้เด็กน้อยนี่บ่เดิน
หืม
เสียงเนี่ย
บ่เสียงฟุ้ง
ต้องไปเพื่อน
อืม
ออกมาจากอันมองพัก เขาเจ้าฮ้อเขาให้ มีน้ำส้มน้ำแดง กาแฟมีชา เป็นทางบางแง่ เฮ็ดไว้ให้ลูกค้าเวลาออกเวลาเข้าพี่น้องจ้ะ กินเนื้อย่างอยู่ทั้งภูหนูเครื่อง แซ่บเลิก
แซ่บแซ่บ
แซ่บเลิก เอาอันนี้มันหมดนะเอา ปอกมาส้มกินก่อน ล้างปาก ยายหนิงว่า เต้ามานี่แล้ว
เนาะ
หนาวแท้ อาบน้ำได้เซ้ย น้ำก็
มันยังไม่น้ำอุ่นเนาะ
อุ่นกับพ่อได้ ชุดกันหนาวซ้ำนี่ก็สิได้ไปเปลี่ยนเสียอยู่ดินะ สีห้อนซะละ
อืมอืมอืม เดี๋ยวให้น้องสั่ง
มาตัวบักใหญ่พี่น้อง กินเท่าไรก็บ่อ้วน
น้องสั่งสั่ง
ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ติดตามรับชมให้กำลังแรงใจ ไปใส่มาใส่ เดินทางปลอดภัยเด้อยายหนิงไอ้กบเพิ่นว่า ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุน ในการมาครั้งนี้ ทางไกลทางไกล เบิ่งกันไปนี่ละพี่น้องจ้ะ กลับไปนี่ก็สิไปบรรยากาศเดิมๆ คือเก่าเอาเจาะสิน เนาะ
ไป หน้าพี่ด้านหลังเขาสิไป ขนของขึ้นหลังรถแล้วก็
หัวกล้วยหัวปี
กลับ
เติมน้ำมันแล้วก็เดินทางกลับระยองพี่น้อง พอกันอยู่ห้องพักเอาเจาะพุ่นละไปแล้วค่ะพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ